มาฟังเทคนิคเพื่อช่วยให้มีการนอนหลับได้ดีขึ้นด้วยการกดจุด 5 จุดและ 9 เทคนิคเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายนะคะทำให้เรานอนหลับสบายนะคะภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นภาวะที่มีอุบัติการเกิดขึ้นมากขึ้นในคน ปัจจุบันนะคะทั้ง New Gen นะคะกลุ่ม New Gen ก็คือวัยรุ่นด้วยนะคะ ก็พอนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอก็มีปัญหานะคะต่อเรื่อง ศักยภาพของภูมิต้านทานของร่างกายก็ลดลงนะคะมูลนิธิการนอนหลับนะคะในสหรัฐอเมริกาก็แนะนำว่าระยะเวลาการนอนหลับนะคะที่สรุปไว้ปี 2558 แบ่งตามช่วงอายุนะคะเช่นวัยแรกคลอดถึง 3 เดือนเนี่ยควรนอนประมาณ 14-17 ชั่วโมงวัยทารกนะคะก็ประมาณอายุ 4 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยก็ควรนอนประมาณ 12-15 ชั่วโมงวัยเตาะแตะนะคะก็คือตั้งไข่ได้นะคะ ก็อายุ 1-2 ขวบเนี่ยก็ควรนอนประมาณ 11-14 ชั่วโมงนะคะวัยก่อนเข้าเรียน 3-5 ปีนะคะควรนอนประมาณ 10-13 ชั่วโมงวัยเข้าเรียนแล้วก็อายุ 6-13 ปีเนี่ยควรนอนประมาณ 9-11 ชั่วโมงวัยรุ่นนะคะอายุ 14-17 ปีควรนอนประมาณ 8-10 ชั่วโมงแล้วก็วัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะ หรือวัยรุ่นตอนต้นนะคะก็ถึงวัยทำงานอายุ 18-25 ปีควรนอนประมาณ 7-9 ชั่วโมงวัยผู้ใหญ่นะคะอายุ 26-64 ปีควรนอนอย่างน้อยก็คือ 7-9 ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็คือหลักการของการ รับการนอนหลับหรือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะและที่สำคัญนอนหลับให้ดีและให้สนิทเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบของภาวะการหลับนะคะและสมองได้มีการพักหัวใจได้มีการพักร่างกายได้มีการสะสมกำลังนะคะแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะคะถ้าจะป่วยไข้หรือไม่สบายก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดี แต่ถึงจะรู้แบบนี้คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องเผชิญกับภาวะนอนไม่หลับนะคะหรือหลับไม่สนิทนอนหลับยาก นะคะอาจเกิดจากระบบสั่งการของการนอนหลับในสมองที่มีความผิดปกติหรือมีโรคประจำตัวเช่นโรคหอบหืดโรคกรดไหลย้อนโรคซึมเศร้าโรคภูมิแพ้และจากภาระการทำงานทั้งกะกลางวันกลางคืนทำให้นอนไม่เป็นเวลาก็มีปัญหาในการนอนหลับได้เหมือนกันนะคะพอนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอก็จะมีปัญหาสุขภาพตามมานั่นเองนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่169 ต่อจากนะคะ EP ที่167 และ168 167 เนี่ยก็พูดเรื่องภาวะนอนไม่หลับอย่างละเอียด นะคะกลไกของการเกิดภาวะนอนไม่หลับนะคะผลข้างเคียงแล้วก็การบำบัดด้วยยา ต่อมาก็168 ก็เรื่องอาหารที่จะทำให้เป็นยานะคะมี15อย่าง แล้วก็มีเทคนิคการรีแลกซ์นะคะเพื่อทำให้ศักยภาพของอาหารนั้น ออกฤทธิ์ดีขึ้นแล้วนอนหลับได้สบายขึ้นต่อมา EP ที่169 ก็เรื่องของการกดจุดเพื่อแก้ไขภาวะนอนไม่หลับนะคะแล้วก็มี9เทคนิคที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะเทคนิคที่1ก็คือการจัดระเบียบห้องนอนแล้วก็กำจัดสิ่งรบกวนเช่นการปิดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าทำให้มีบรรยากาศที่มืดและเงียบสงบที่สุด นะคะ เพราะว่าร่างกายจะเกิดการสร้างเมลาโทนินนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนง่วงทำให้ร่างกายหลั่งตามปกติเมื่อถึงเวลานอนนะคะ ก็คือต้องพยายามควบคุมนิดนึงนะคะ การจัดระเบียบห้องนอน ต่อมาเทคนิคที่2คือการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เพราะอยู่ใกล้ควันบุหรี่นะคะ ก็จะมีสารนิโคตินที่ทำให้หลับยาก สมองตื่นตัว ก็จะหลับไม่สนิทและตื่นบ่อยและฝันร้ายนะคะ ผลจากการกระตุ้นประสาทของระบบสารนิโคตินนั่นเองนะคะ เทคนิคอันที่3ก็คือออกกำลังกายช่วงเย็นอย่างน้อยสัก30นาทีนะคะ ก็ก่อนเข้านอนสัก 4-6 ชั่วโมงอะค่ะ จะดีที่สุด เทคนิคตัวที่4ก็คือการรับประทานกล้วยหอม เพราะว่าผิวของกล้วยหอมเนี่ยจะมีฤทธิ์เหมือนยานอนหลับ มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตฟานนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นสารเซโรโทนินที่ช่วยทำให้รู้สึกง่วงนอนผ่อนคลายแล้วก็อยากหลับนะคะ พอได้นอนหลับก็จะรู้สึกเบาสบายคลายกังวลหลับสบายขึ้น เทคนิคอย่างที่5คือหลีกเลี่ยงอาหารหนักและอาหารรสจัดก่อนนอน เพราะร่างกายต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงในการย่อยอาหารนะคะ ดังนั้นก็พอทานอิ่มใหม่ๆไม่ควรนอนหลับนะคะ ไม่งั้นจะหลับไม่ดีไม่สนิทนะคะ เทคนิคอย่างที่6หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มกระตุ้นประสาท M150 อะไรนี้ต้องงดให้หมดเลยนะคะ อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงก่อนเข้านอน เทคนิคอย่างที่7การผ่อนคลายร่างกายและจิตใจด้วยการอาบน้ำอุ่นก่อนนอนนะคะ ฟังเพลงเบาๆ สวดมนต์ นะคะ หรือภาวนาหรือนั่งสมาธิเดินจงกรมได้หมดนะคะ เป็นการฝึกจิตให้รู้จักปล่อยวางและผ่อนคลาย เทคนิคอย่างที่8ก็คือกำหนดเวลาการเข้านอนให้เป็นเวลา สิ่งสำคัญนะคะ ก็ถ้าจะทำให้ตับและฮอร์โมนต่างๆทำงานดีจริงๆก่อน ประมาณสัก4 ทุ่มอะค่ะ ก่อน5 ทุ่มอะควรนอนได้แล้วนะคะ แล้วตื่นสัก6 โมงเช้านะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโตนะคะ growth hormone และฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายหลั่งมากที่สุดในช่วงประมาณ 23 นาฬิกาถึงตี 4นะคะ ของเวลาดังกล่าวควรหลับให้สนิทเพื่อร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ เทคนิคอย่างที่ 9 เมื่อตื่นนอนทุกวันนะคะ ควรให้ผิวได้โดนแสงแดดยามเช้าอุ่นๆนะคะ ไปอาบวิตามินดีบ้างนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดีอย่างเพียงพอ และทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะคะ การได้รับแสงแดดยามเช้าทุกวันวันละประมาณ 5-10 นาที จะช่วยทำให้นอนหลับได้สนิทขึ้นและมีคุณภาพขึ้น อีกทั้งวิตามินดียังต่อต้านสารอนุมูลอิสระตามธรรมชาติช่วยป้องกันโรคและทำให้เรารู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวันอีกด้วยนะคะ เทคนิคอย่างที่10นะคะไม่มีนะคะ มี9เทคนิคลืมไปนะคะ เพราะการนอนเป็นช่วงเวลาที่ประมาณ1 ใน 3ของชีวิตแต่ละวันนะคะ การนอนจึงจำเป็นไม่เฉพาะจำนวนชั่วโมงหรือช่วงเวลาของการนอนเท่านั้นที่สำคัญ คำตอบของคุณภาพการนอนที่ดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การนอนที่ดีต้องหลับสนิทไม่ตื่นกลางดึก ตื่นมาแล้วไม่ง่วงนอนระหว่างวัน สมองและระบบประสาททำงานและตื่นตัวอยู่เสมอ รู้สึกมีความสุขในทุกๆวันที่ได้ตื่นมานะคะ ก็คือ sense of well-being ก็คือพร้อมที่ทำทุกอย่าง ถ้าทุกท่านพร้อมนะคะ พร้อมหมายความว่านอนอิ่ม กิน กินก็อิ่มนะคะ อารมณ์ก็อิ่ม อิ่มก็คือแจ่มใสนะคะ3อ3อิ่มก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนก็ต้องแนะนำให้พบแพทย์ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ท่านก็จะมีเทคนิคแนะนำมาดูเทคนิคตัวต่อไปนะคะ ก็คือการกดจุดให้นอนหลับ ช่วยผ่อนคลายมี 5 จุดนะคะ ด้านข้อมือข้างในนะคะ จุดที่ 1 ข้อมือข้างในนะคะ จุดนี้จะอยู่ระหว่างเส้นเอ็นและข้อมือด้านในวาง 3 นิ้วที่ฝ่ามือด้านในแล้วกดที่จุดนี้จะทำให้ผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ กดปล่อยกดปล่อยนะคะ สัก 20-30 ครั้งต่อข้างหนึ่งก็ได้นะคะ กดปล่อยกดปล่อยนะคะ เป็นการกดจุดนวดนะคะ อันนี้ข้อมือด้านในนะคะ ทั้งสองข้างซ้ายและขวา ทำสลับกันนะคะ ส่วนอันที่2นะคะ จุดที่2คือส้นเท้าก็จะอยู่ตรงของค่อนขอบส้นเท้าพอดีนะคะ อยู่จุดกึ่งกลางระหว่างข้อเท้าและส้นเท้า จุดนี้จะช่วยลดปัญหาการนอนไม่หลับได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะเหยียบก้อนหินก็ได้นะคะ หรือหา อะไรที่ปลายมนๆมากดไว้ กดปล่อยกดปล่อยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าฝ่าเท้าหนาหยาบมากก็ อาจจะแช่น้ำอุ่นก่อน หรือเอาน้ำอุ่นใส่เกลือนะคะ แช่ก่อนเช็ดเท้าให้แห้งแล้วก็มากด ก็จะช่วยผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าเกลือเนี่ยก็จะช่วย เพิ่มศักยภาพการไหลเวียนโลหิตนะคะบำรุง แล้วก็ดูดเอาสารพิษสารเคมีที่ค้างๆออก นะคะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นขึ้นนะคะ จุดที่3ก็คือจุดเชื่อมต่อระหว่างนิ้วก้อยและข้อมือนะคะ ก็คือค่อนมาทางนิ้วก้อยเขาเรียกจุดเซินเหมินนะคะเซินเหมินนี่เป็นจุดทางผ่านของพลังงานไปยังหัวใจ กดด้วยหัวแม่มือครั้งละประมาณ 20 วิ นับ1ถึง20 แล้วปล่อยทำต่อเนื่องสัก 10ถึง15 นาทีก่อนนอนนะคะ กดนานหน่อยนะคะ เพื่อกระตุ้นจุดและลมปราณของหัวใจนะคะทำให้เกิด หยินหยางในร่างกายเนี่ยสมดุลมากขึ้นนะคะ ช่วยลดระดับพลังงาน แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการนอนอย่าง มีประสิทธิภาพก็คือนอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ก็กดปล่อยกดปล่อยนะคะ แต่ว่ากดนานหน่อยนะคะ ประมาณ 20 วินับ1ถึง20 ค่อยปล่อยทำประมาณ 10ถึง15 นาทีทำนานอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ จุดที่ 4 ก็คือต้นคอหลังหูนะคะ หลังหูลองใช้นิ้วแตะด้านหลังศีรษะตรงกล้ามเนื้อนุ่มๆที่เชื่อมต่อระหว่างกล้ามเนื้อของกรามของคุณนะคะ ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางกดลงบนจุดนี้พร้อมกับให้แรงกดที่พอดีแล้วกดจุดนี้ประมาณ 15-20 นาที ก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสงบและอยากง่วงนอนเร็วขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ จุดที่ 5 ก็คือระหว่างคิ้วและหน้าผาก ใช้2นิ้วนวดหน้าผากนวดให้นิ้ว หัวแม่มือนะคะ หรือนิ้วโป้งเนี่ยนวดถูระหว่างตรงกลางคิ้วทั้งสองข้างแล้วลากยาว นะคะ ถึงด้านบนของตรงกลางของหน้าผาก ในขณะที่ถูนิ้วโป้งข้างซ้ายกับนิ้วโป้งข้างขวาถูกันไปมาเนี่ยก็ใช้แรงเพียงปานกลางนะคะ นวดนานประมาณวันละ 20-30 ครั้งก่อนเข้านอนก็จะทำให้สมองช่วยผ่อนคลายรีแลกซ์ได้นะคะ ก็ดูลักษณะการวางนิ้วก็จะมีไปบริเวณขมับนะคะ แล้วก็นี่นวดขึ้นนวดลงนะคะ ถูขึ้นถูลง นะคะ สลับไปมาจะทำให้เรานอนหลับได้ดีแล้วก็เร็วขึ้นแล้วก็เป็น 5 จุดนะคะ ที่อยากแนะนำนะคะ แล้วก็ 9 เทคนิคที่ช่วยทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นในการจัดสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปรับพฤติกรรมการนอนใหม่นะคะ แล้วก็การส่งเสริมการนอนอย่างดีนะคะ การทำให้ตัวเองมีศักยภาพนะคะ เตรียมความพร้อมเพื่อเผชิญกับการทำงาน การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพทุกวันเนี่ย การนอนจึงสำคัญมากค่ะ ถ้าเรานอนหลับดีหลับลึกสุขภาพเราก็จะแข็งแรงปอดหัวใจไตตับพร้อมที่จะรับมือกับทุกวันนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้นอนสะสมไว้สัก 2-3 วัน เราก็จะรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงเหนื่อยง่ายเมื่อยง่าย รู้สึกไม่สดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะ ก็อยากบอกทุกท่านว่าการนอนสำคัญจริงๆ ดังนั้นจึงทำคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งหมด 3 คลิปเรื่องการนอนทั้ง 167 168 และ 169 เพื่อส่งเสริมให้ท่านนอนอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่า 1 ใน 3 ของชั่วโมงนะคะ ก็คือ 24 ชั่วโมงต่อวัน ไปแล้ว 1 ส่วนก็คือการนอนหลับ การนอนหลับที่มีคุณภาพเท่านั้นจึงจะทำให้อีก 2 ส่วนของเราที่ต้องใช้ชีวิตแต่ละวันสมบูรณ์ขึ้น ก็จะเป็นคำตอบของสุขภาพดีในช่วงนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าเนื้อหาข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ข้อมูลไปให้เพื่อนๆได้รู้จักสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นและเตรียมความพร้อมให้ทุกท่านแข็งแรงนะคะ ก็ศึกษาย้อนหลังได้ทั้งหมดนะคะใน YouTube Hug Health and Herb สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ